สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุน โดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลง2เวลานะครับ ช่วงที่1เวลา 8 นาฬิกา ช่วงที่2เวลา 12:15 น.
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
นักรบมังกรผู้ทรงพลังที่ได้รับข่าวกำลังรออยู่ที่หน้าคฤหาสน์ของเจ้าของเมืองเพื่อต้อนรับพวกเขาแล้วในจำนวนนี้มีทั้งราชามังกรไฟ ราชามังกรน้ำและมังกรอื่นๆที่เข้าร่วมในศึกชิงจักรพรรดิ เมื่อเห็นถังซานมังกรทุกตัวก็ดูเขินอายเล็กน้อย ชายชราคนหนึ่งที่ดูแก่ชรามากและมีผมยาวสีบลอนและสีขาวเดินเข้ามาหาและกล่าวว่า สวัสดีฝ่าบาทข้ามีชื่อว่าหลิวเว่ยเฉาเป็นผู้อาวุโสแห่งสภาผู้อาวุโสเผ่าพันธุ์มังกร ข้าขอคารวะท่านผู้นำ ถังซานกล่าวอย่างสุภาพว่า สวัสดีท่านผู้อาวุโสใหญ่ข้าเพิ่งกลับมาจากการฝึกฝนเมื่อไม่นานมานี้และก็มาที่นี่ทันทีที่ได้รับข่าวพี่สู้เป็นอะไรมากไหมผู้อาวุโสใหญ่กล่าวอย่างขมขื่นว่าสถานการณ์ไม่ค่อยดีเลย วิธีการที่อีกฝ่ายใช้พิเศษมากซึ่งทำให้พวกเราลำบากมากถังซานกล่าวว่า งั้นท่านช่วยพาข้าไปหาพี่สู้ได้ไหมบางทีข้าอาจจะช่วยเขาได้ งั้นข้าต้องรบกวนฝ่าบาทแล้วผู้อาวุโสใหญ่กล่าวอย่างจริงจังผู้นำเผ่าพันธุ์ต้นไม้สีเงินสีทองที่อยู่ตรงหน้าเขาเป็นผู้รับผิดชอบพลังชีวิต ในแง่ของความสามารถในการรักษาเขาเป็นผู้ที่ดีที่สุดในทวีปอย่างแน่นอน การที่เขารักษาสู้อันอยู่จะเป็นเรื่องดีอย่างแน่นอนท้ายสุดแล้วเขาก็ยังรักษาธานอสมังกรดุร้ายได้อีกด้วย ฝ่าบาทเชิญทางนี้ถังซานเดินเข้าไปในคฤหาสน์ของเจ้าเมืองคิตตันโดยมีนักรบมังกรผู้ทรงพลังจำนวนมากรายล้อมโย อาคารเกือบทั้งหมดที่นี่เกี่ยวข้องกับคริสตัลและอัญมณีอาจกล่าวได้ว่านี่คือกลุ่มอาคารที่สวยงามที่สุดที่ถังซานเคยเห็นนอกเหนือจากอาณาจักรแห่งเทพเจ้าภายใต้แสงแดดการได้เข้าไปในพระราชวังคริสตัลแห่งนี้เปรียบเสมือนการได้เข้าสู่โลกแห่งสีสันอาคารแต่ละแห่งจะเปล่งแสงสีที่แตกต่างกันเนื่องจากคริสตัลที่ใช้แตกต่างกัน แต่ตอนนี้เขาไม่มีใจที่จะชื่นชมสิ่งเหล่านี้แล้วโดยมีนักรบมังกรผู้ทรงพลังมาด้วยเขามาถึงพระราชวังขนาดใหญ่ทันทีที่เขาเข้ามาที่นี่ถังซานก็รู้สึกถึงรัศมีอันทรงพลังหลายอย่างทันที พวกมันทั้งหมดเป็นสิ่งมีชีวิตผู้ทรงพลังในระดับราชาปีศาจขั้นสูงสุด เนื่องจากเป็นเผ่าพันธุ์ที่แข็งแกร่งที่สุดในทวีป ความแข็งแกร่งของเผ่าพันธุ์มังกรจึงไม่มีใครเทียบได้ ถังซานเคยได้ยินสู้อันอยู่พูดมาก่อน เมื่อเขากลับไปที่เมืองต้นไม้กับเขา ว่าผู้อาวุโสคนปัจจุบันของเผ่าพันธุ์มังกร ผู้อาวุโสหลิวเว่ยเฉาที่อยู่ข้างๆถังซานเป็นผู้ทรงพลังมาก เขาเป็นคนเดียวที่ยังมีชีวิตอยู่และไม่ผ่านภัยพิบัติสายฟ้าในการเป็นจักรพรรดิ กล่าวอีกในหนึ่งบุคคลนี้เคยสัมผัสระดับจักรพรรดิและก่อให้เกิดภัยพิบัติสายฟ้าในการเป็นจักรพรรดิแต่ทว่าเนื่องจากไม่มีพื้นที่ว่างในมิติแห่งนี้ในที่สุดเขาจึงต้องเผชิญกับภัยพิบัติสายฟ้าอันยิ่งใหญ่ในการเป็นจักรพรรดิและในที่สุดก็ไม่สามารถเอาชนะภัยพิบัติสายฟ้านั้นได้ โดยปกติแล้วการไม่สามารถเอาชนะภัยพิบัติสายฟ้าได้นั้นจะต้องนำไปสู่ความตายอย่างแน่นอนแต่คนคนนี้รอดชีวิตมาได้ด้วยอาการบาดเจ็บสาหัสเท่านั้น นั่นจึงสามารถจินตนาการถึงความแข็งแกร่งของเขาได้มันจะไม่เกินจริงเกินไปหากจะบรรยายถึงเขาว่าเป็นเสมือนจักรพรรดิแต่ทว่าภัยพิบัติสายฟ้าครั้งนั้นยังสร้างความเสียหายต่อรากฐานของเขาอีกด้วย และเขาจะไม่มีโอกาสที่จะรอดจากภัยพิบัติสายฟ้านั้นอีกต่อไป และคนผู้นี้ก็เป็นอาจารย์ของสู้อันอยู่ด้วย ประตูห้องนอนเปิดออกเผยให้เห็นชายชราสองคนนั่งขัดสมาธิอยู่คนละฝั่งของห้องพวกเขาลุกขึ้นเมื่อเห็นผู้อาวุโสใหญ่และพวกเขาเดินเข้ามาไม่ต้องสงสัยเลยว่าทั้งหมดนี้เป็นไปเพื่อปกป้องสู้อันโหย ถังซานมองเห็นสู้อันโหยนอนอยู่บนเตียงและรู้สึกถึงรัศมีที่ไม่มั่นคงอย่างยิ่งจากตัวเขา มันเป็นเรื่องจริงที่เขาได้รับบาดเจ็บสาหัสและใกล้ตายในขณะนี้ลมหายใจของเขาก็อ่อนแรงมากแล้วถังซานกระซิบกับผู้อาวุโสใหญ่แห่งเผ่าพันธุ์มังกร หลิวเว่ยเฉาที่อยู่ข้างๆเขา ข้าขอดูหน่อยได้ไหม หลิวเว่ยเฉาทำท่าทางเชิญชวนดวงตาของเขามีประกายมัวลงอย่างเห็นได้ชัด ถังซานเดินมาที่ข้างเตียง ส่วนอยู่ที่นอนอยู่บนเตียงในเวลานี้อยู่ในร่างมนุษย์ ใบหน้าเป็นสีทองซีดและน้ำหนักลดลงอย่างมากมีรอยแผลเป็นที่เห็นได้ชัดบนร่างกายของเขาและแม้แต่ความสามารถในการรักษาตัวเองอันทรงพลังของเผ่าพันธุ์มังกรก็ไม่สามารถรักษาพวกเขาได้ ถังซานขมวดคิ้วและยกมือขึ้นเพื่อจับชีพจรที่ข้อมือชั่วพริบตาต่อมารูม่านตาของเขาก็หดตัวลงอย่างกระทันหันและตาของเขาก็เบิกกว้างขึ้นนี่คือในขณะนี้พลังงานแปลกปลอมในร่างของสู้อันหยูทำให้เขาตกตะลึงอย่างมากเพราะพลังงานนี้ทำให้เขารู้สึกคุ้นเคยมาก ไม่แปลกใจเลยที่บาดแผลบนร่างกายของเขาถึงไม่สามารถรักษาได้สาเหตุก็มาจากสาเหตุนี้เอง พลังนั้นสัมผัสได้ถึงการมีอยู่ของถังซานและแพร่กระจายเข้าไปในร่างกายของเขาอย่างรวดเร็ว นี่มันเรื่องใหญ่จริงๆถังซานดึงมือของเขากลับและสลายพลังที่รุกรานร่างกายของเขาโดยไม่ทิ้งร่องรอยไว้ดวงตาของหลิวเว่ยเฉาสว่างขึ้นและพูดว่าพวกเราได้ลองวิธีการต่างๆและใช้สมบัติจากธรรมชาติทุกประเภทแต่พวกเราแทบจะรักษาเขาให้มีชีวิตอยู่ได้เท่านั้นเราไม่สามารถสลายพลังนี้ได้ไม่ว่าเราจะทำยังไงก็ตาม ท่านผู้นำจินเหมียวเหรนคงรู้สึกถึงมันได้ถังซานพยักหน้า หลิวเว่ยเฉาถามด้วยความกังวลว่า ฝ่าบาทมีวิธีทางแก้ไขหรือไม่ ถังซานเงียบไปครู่หนึ่งแล้วกล่าวว่าข้าจะพยายามอย่างเต็มที่แต่ข้าก็ไม่รับประกันความสำเร็จหลิวเว่ยเฉายิ้มอย่างขมขื่นและกล่าวว่าเรายินดีมากที่ท่านสามารถลองดูได้โปรดลองดู ด้วยสภาพปัจจุบันของซูอันโหยเขาอาจตายได้ทุกเมื่อตราบใดที่ยังมีความหวังอยู่บ้างพวกเขาย่อมหาทางและอยากลอง ถังซานกล่าวว่าผู้อาวุโสใหญ่ ข้าสามารถลองรักษาพี่สู้ได้แต่ก็มีเงื่อนไขข้าไม่สามารถให้คนอื่นเห็นการรักษาของข้าได้ดังนั้นข้าจึงต้องการให้พวกท่านทุกคนถอนตัวออกไปให้พื้นที่นี้เงียบสงบแก่ข้าข้าจะปิดผนึกห้องนี้ด้วยสัมผัสทางจิตวิญญาณของข้าและการตรวจจับสัมผัสทางจิตวิญญาณใดๆก็จะใช้ไม่ได้ หากท่านเห็นด้วยข้าจะเริ่มลองผู้อาวุโสผู้ยิ่งใหญ่ตกตะลึงและผู้อาวุโสคนอื่นๆและราชามังกรที่อยู่รอบๆก็ขมวดคิ้วเช่นกัน ราชามังกรไฟอารมณ์ร้อนอดไม่ได้ที่จะพูดว่า แล้วจะเป็นยังไงถ้ามันเกิดอะไรขึ้นกับผู้นำของเราหลังจากที่มันพูดสิ่งนี้ออกมาก็ถูกสายตาเย็นชาของหลิวเว่ยเฉาหยุดเอาไว้ เราไม่สามารถล่าช้าอีกต่อไปได้ไม่เช่นนั้นจะใช้เวลาไม่เกิน3 ชั่วโมงถังซานพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มลึก เขาสามารถรักษาสู้อยู่ได้และเขาอาจจะเป็นคนเดียวในโลกที่สามารถรักษามันได้แต่การรักษาย่อมจะทำให้เกิดการเปิดเผยออกมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ทำให้มังกรที่อยู่ตรงนั้นไม่สามารถมองเห็นได้ หลิวเว่ยเฉาสูดลมหายใจเข้าลึกๆแล้วพูดว่าฝ่าบาทข้าขออยู่ที่นี่ได้หรือไม่ถ้าฝ่าบาทมีเรื่องลับๆใดๆที่ต้องปกปิดไว้ไม่ว่าสู้อันโยจะหายดีหรือไม่ข้าก็เต็มใจที่จะตายเพื่อปกปิดความลับนี้ไว้กับฝ่าบาท เมื่อได้ยินคำพูดของเขาถังซานก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกซาบซึ้งใจ เขาลังเลอยู่ครู่หนึ่งพยักหน้าแล้วพูดว่าเอาล่ะตกลง แต่ท่านไม่จำเป็นต้องตายแค่สาบานด้วยสายเลือดในภายหลังก็พอ ตกลง หลิวเว่ยเฉาถอนหายใจด้วยความโล่งอกถังซานก็เห็นด้วยกับเรื่องนี้ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเขามั่นใจและไม่ได้คิดอะไรอื่นเกี่ยวกับเรื่องนี้ ผู้คนถอยกลับไปแล้วเหลือเพียงถังซานและผู้อาวุโสหลิวเว่ยเฉากับสู้อันอยู่ที่นอนหมดสติอยู่ในห้องเท่านั้น ถังซานไม่จำเป็นต้องเตือนเขา ผู้อาวุโสผู้ยิ่งใหญ่แห่งเผ่าพันธุ์มังกรได้สาบานด้วยเลือดแล้วว่าจะเก็บสิ่งที่เขาเห็นและได้ยินต่อไปเป็นความลับ ถังซานยืนอยู่หน้าต่างแสงสีน้ำเงินอ่อนๆกระพริบและพลังชีวิตอันอุดมสมบูรณ์ก็ถูกปล่อยออกมาสู่โลกภายนอกอย่างช้าๆเมื่อสัมผัสได้ถึงพลังชีวิตระดับสูงที่สดใส แม้แต่หลิวเว่ยเฉาเองก็รู้สึกสดชื่นและดวงตาของเขาก็เป็นประกาย ด้วยการกดเบาๆด้วยมือขวาพลังชีวิตอันอุดมสมบูรณ์ก็ไหลเข้าสู่ร่างกายของสู้อันหยูอย่างช้าๆ ตอนนี้สู้อันหยูอ่อนแอเกินไป ก่อนจะรักษาเขา เขาต้องเติมพลังชีวิตบางส่วนเพื่อให้แน่ใจว่าเขาจะปลอดภัย ด้วยอาการบาดเจ็บที่สู้อันหยูกำลังประสบอยู่ในขณะนี้ หากในโลกนี้มีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่สามารถรักษาได้ ก็คงจะเป็นถังซานนอกจากถังซานแล้วอาจมีความเป็นไปได้หากจักรพรรดิทั้งสององค์ร่วมมือกันแต่ความสามารถในการประสานงานของพวกเขาไม่ค่อยดีเท่ากับถังซานเพียงคนเดียวอย่างแน่นอน ด้วยการเติมพลังชีวิตของถังซาน ใบหน้าของสู้อันหยูก็มีสีชมพูเล็กน้อยและรัศมีของเขาก็ชัดเจนมากขึ้น ถังซานไม่หยุดฉีดพลังชีวิตแต่ในเวลาเดียวกันเขาก็ยื่นมือซ้ายออกไปและแสงสีขาวประหลาดก็ลอยออกมามันไม่ได้ตกลงบนร่างของสู้อันหยูแต่ลอยอยู่เหนือหน้าอกของเขา ผู้อาวุโสหรือเว่ยเฉาเฝ้าดูฉากนี้ด้วยความกังวล สู้อันหยูเป็นเสมือนลูกชายของเขาเองและเขายังเป็นความหวังของเผ่าพันธุ์มังกรอีกด้วย ความแข็งแกร่งโดยรวมของเผ่าพันธุ์มังกร ถือได้ว่าทรงพลังที่สุดในบรรดาเผ่าพันธุ์ทั้งหมดอย่างไม่ต้องสงสัย แต่ความแข็งแกร่งดังกล่าวก็มีปัญหาเช่นกัน ประเด็นที่สำคัญที่สุดคือความแข็งแกร่งของเผ่าพันธุ์มังกรแต่ละเผ่านั้นแข็งแกร่งมาก และพวกเขาก็ไม่ยอมจำนนต่อกันดังนั้นจึงเกิดการโต้แย้งกันได้ง่ายภายในเผ่าพันธุ์มังกรในอดีตเผ่าพันธุ์มังกรจะแข็งแกร่งที่สุดเมื่อสามารถผลิตคนระดับสูงที่แข็งแกร่งซึ่งสามารถสั่งการการสนับสนุนของประชาชนและควบคุมทั้งเผ่าได้อย่างสมบูรณ์ตัวอย่างเช่นเมื่อจักรพรรดิปีศาจคิตันยังคงอยู่ในฐานะจักรพรรดิมังกรอันดับที่หนึ่งไม่ว่ามังกรตัวอื่นจะดื้อรั้นแค่ไหนพวกมันก็ต้องยอมจำนนต่อเธอ เผ่าพันธุ์มังกรได้ประสบกับการเจริญรุ่งเรืองอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนเป็นเพียงว่าจักรพรรดิปีศาจคิตันไม่มีความสนใจในการปกครองและพัฒนาเผ่ามังกรมิฉะนั้น ก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ที่เผ่าพันธุ์มังกรจะแข็งแกร่งขึ้นและมีจักรพรรดิเกิดขึ้นเพิ่มมากขึ้น ความตายกระทันหันของจักรพรรดิปีศาจคิตันทำให้เผ่าพันธุ์มังกรตั้งตัวไม่ทัน หากปราศจากเธอจักรพรรดิแห่งเผ่าพันธุ์มังกรเพียงคนเดียวที่หลงเหลืออยู่ก็คือจักรพรรดิปีศาจแห่งความมืด สำหรับเผ่าพันธุ์มังกรแห่งความมืดซึ่งฝึกฝนวงเวทเป็นหลักนั้นความสัมพันธ์กับเผ่าพันธุ์มังกรอื่นๆเกือบทั้งหมดนั้นไม่ได้ราบรื่นมากนักเพื่อป้องกันไม่ให้จักรพรรดิปีศาจแห่งความมืดกลายมาเป็นเจ้าแห่งมังกร การต่อสู้อันดุเดือดจึงเกิดขึ้นภายในเผ่าพันธุ์มังกร นี่เป็นเพียงเผ่าพันธุ์มังกรเท่านั้นความแข็งแกร่งของแต่ละบุคคลนั้นแข็งแกร่งมากเกินไป หากเป็นเผ่าพันธุ์อื่นพวกเขาจะต้านทานจักรพรรดิได้อย่างไร เพื่อต่อสู้กับจักรพรรดิปีศาจแห่งความมืดเผ่าพันธุ์มังกรจึงเสนอชื่อสู้อันโยสู้อันโยเป็นบุคคลที่แข็งแกร่งมีภูมิหลังที่ดีมีความสามารถและศักยภาพสูงสุดในเผ่าพันธุ์มังกรและเขาหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นจักรพรรดิปีศาจที่ต้านคนต่อไปสิ่งนี้ได้รับการพิสูจน์แล้วในศึกชิงจักรพรรดิ หากไม่ใช่เพราะการปรากฏตัวอย่างกระทันหันของถังซาน เขาคงจะเป็นแชมป์คนล่าสุดไปแล้ว ไม่มีใครคาดคิดว่าเขาจะถูกโจมตีอย่างกระทันหันทั้งๆที่เขาได้บรรลุฐานะเสมือนเทพไปแล้วหากวันหนึ่งสู้อันโยตายไปเผ่าพันธุ์มังกรที่เพิ่งรวมตัวกันด้วยความยากลำบากอาจจะล่มสลายอีกครั้งในฐานะผู้อาวุโสที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเผ่าพันธุ์มังกร นี่จึงเป็นสถานการณ์ที่หลิวเว่ยเฉาไม่สามารถเจอมากที่สุดแต่ตอนนี้จะไม่ให้วิตกกังวลได้อย่างไรล่ะมันไม่กล้าที่จะปลดปล่อยจิตสำนึกทางจิตวิญญาณออกมาเพื่อรับรู้อะไรมากนักแต่อาศัยการรับรู้ของตัวเองเพื่อรู้สึกและวิสัยทัศน์เพื่อสังเกตมากกว่าเมื่อแสงสีขาวเล็กๆนั้นปรากฏขึ้นร่างกายของหลิวเว่ยเฉาก็สั่นสะท้านทันทีแม้ว่ามันจะเป็นแค่แสงเล็กๆและดูไม่แปลกตาเลยก็ตามแต่การรับรู้ของผู้อาวุโสมังกรผู้ยิ่งใหญ่เช่นนี้แสงสีขาวเล็กๆนั้นดูเหมือนจะส่องสว่างไปทั่วโลกมากเสียจนแม้แต่สายเลือดมันเองก็เริ่มผันผวนอย่างรวดเร็วราวกับว่ามันต้องการจะรวมเข้ากับแสงสีขาว ในขณะนี้แสงสีขาวสั่นไหวเล็กน้อยปล่อยคลื่นเล็กๆออกมาเป็นวงกลม รอบๆคลื่นเล็กๆเหล่านั้นดูเหมือนว่าจะมีแรงดึงดูดอันน่าอัศจรรย์เกิดขึ้นรัศมีสีน้ำเงินและสีแดงสองสีต่างกันอยู่ใต้ระลอกคลื่นสีขาวพวกมันเริ่มบินออกจากร่างของสู้อันโยประสานเข้ากับแสงสีขาวจากนั้นก็หายไป เมื่อเห็นฉากนี้หลิวเว่ยเฉาก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกเบิกตากว้างและสีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปเป็นตื่นเต้นทันทีความหวังนี่เป็นความหวังก่อนหน้านี้พวกเขาใช้ทรัพยากรและวิธีการทั้งหมดของเผ่าพันธุ์มังกรไปหมดแล้วแต่ก็ยังไม่มีทางที่จะกำจัดพลังที่บุกรุกเข้าไปในร่างของสู้อันอยู่ได้แต่ในขณะนี้ทันทีที่ถังซานเคลื่อนไหว มันเริ่มมีผลจริงๆถูกต้องแล้วถังซานคุ้นเคยกับพลังงานในร่างกายของสู้อันอยู่เป็นอย่างดีเพราะมันไม่ใช่อะไรอื่นนอกจากพลังสองอย่างสุดขั้ว นั่นก็คือหยินสุดขั้วและหยางสุดขั้ว เมื่อเขาสัมผัสได้ถึงพลังทั้งสองนี้ปฏิกิริยาแรกของถังซานก็คือสู้อันโยช่างเป็นคนที่โชคดีจริงๆ
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ